สวัสดีครับวันนี้พามาดู Dragon Eye นะครับ Dragon Eye ปี 2001 นะครับ ปี 2001 นะครับ อันนี้เป็น 3,000 นะครับ 3,000 ปั๊มสายแล้วนะครับเทอร์โบ 04 นะครับโบ 04 แล้วก็มีปั๊มสายฝาสูงนะครับ 11 มิลนะครับ รถก็สวยๆ พร้อมใช้งานครับ สวยๆนะครับ สีบางๆนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เพราะว่าโอเวอร์ฮอนใหม่ น่าจะทำเครื่องไป 50,000 กว่า แล้วก็มีโบ มี ปั๊มอีก10,000 20,000 กว่าบาทนะครับ ผมก็ หมดเยอะอยู่ครับ เครื่อง พร้อมใช้งานเลยนะครับ ความร้อนนิ่งๆล้อเวลนะครับ ผม10ครึ่ง9ครึ่ง10ครึ่งนะครับยาง255 55 R18 นะครับ สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยๆนะครับ เล่มชุดโอนครบภาษี69นะครับ ชุดโอนครบภาษี69จัดทรงเรียบร้อยนะครับ รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ราคา 125,000นะครับ อยู่ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะครับผมติดฟิล์มใหม่ รอบคัน ติดฟิล์มใหม่เรียบร้อยนะครับ คันเกียร์ เบาะไม่มีขาด นะครับ ภายในสวยๆ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ทางไกลสบาย 100%นะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ปัดน้ำฝนเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทุกอย่างภาษี69นะครับ รถเจ้าของขายเองนะครับคันนี้ detailing สีนะครับ ผมปิดฝากระโปรงให้ดูครับ นะครับ detail สี สวยๆเงาๆนะครับ ตามสไตล์ Dragon Eye ทรงอมตะนะครับ สวยๆงามๆนะครับคันนี้ เครื่อง 3,000 ตัวท็อปสุด เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคา 125,000 บาทนะครับ 0926500292 นะครับ เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ Dragon Eye นะครับ สวยๆ งามๆครับ สภาพ1 ใน 100แน่นอนครับ ไปหารีบมาครับผม โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับนี่ครับหน้าตาคนขายนะครับ วิดีโอคอลดูรถได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ